ไม่เสียเวลา
เจอเธอแล้วครับหัวใจกระสับกระส่ายพี่ทนไม่ไหวทำไงกันดีละเว้ยอย่าว่าลุนแดงแก้มแดงจะแทงเสียเลยเสียเลยเสียเลย
น่าเกลียด
จับได้จะแทงตรงนั้น จับได้จะแทงตรงนี้ จับได้และจะแทงตรงนั้น
ให้มันเอวดีไหม
จับได้จะแทงตรงนี้มาไม่แทงสักที
นี่ น่าเกลียด
พี่จึงงุนงิดมันคิดอะไรไม่รู้อยากได้ยอชูเป็นคู่นอนเคียงได้ไหม
ไม่
อย่าว่าใจดังจะปังเสียให้กระจาย กระจายกระจาย จับได้จะจูบตรงนั้นจับได้จะจูบตรงเนี้ย
แม่
จับได้จะจูบตรงนั้น
บ้า
จับได้จะจูบตรงเนี้ยโอ้ยพี่ก็จูบสักที
น่าเกลียด
ผมร้อนใจมอบกับน้องเต้ยนะฮะ
อะไรนี่เจ้า จะยอมพร้อมอันหรือยัง อะไรพี่บีกำลังหัว ร้อน
แหมเสียง เรียนเสียง
ลีลากายกองเอ๊ะมาลองดูก่อนนะเด็ดทุกอาขั้นตอนเติมตอน
ครึ่งข้างบังคับอวดสรรพคุณทำให้ เครื่องคุณคงขัด ไม่เคยชมชอบตอบชัดอย่ามา
การด้วยพี่
ผูกมัดหัวหมอ
ถ้าหากดึงดันอย่างนั้นก็ด
ตกใจ
มานี่มานี่
ี แล้วจะมาว่าพี่ ไม่ได้
อย่าจับฉันเลย
ถ้าคิดปัด
ไม่ไหว
ปอง ก็ต้องจัดไปเล่นให้ ทันใจไว้จอ
เราจะบีบจะคำจะทำเหมือนเคยไล่ปั๊มไปเลยไม่ล้อ
แต่การพี่
ไม่ได้อย่านะ
ขอความรักดีๆสบายไม่ยอม
อย่า
เจ้าบี้กับเจ้าบัวก็ใช้กำลังขับปั้มไปครับ
ไปแล้วไปด้วย พี่